สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่าน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคม จนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ แต่ถ้าหากท่านผูกดวงวางลัคนาเราได้ลัคนาสถิตราศีมังกรคำพยากรณ์ที่อาจารย์จะให้ไว้นี้นะคะ ก็จะมีความชัดเจนและแม่นยำมากยิ่งขึ้นด้วย ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะ จะมีดวงดาวหลายดวงด้วยกัน ได้โคจรอยู่ในมุมที่เกื้อกูลต่อชาวลัคนาราศีมังกร จะเป็นอย่างไร เรามารับชมรับฟังกัน ดาวพระเสาร์นะคะ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมังกร ได้โคจรเดินหน้าเป็นปกติ หลังจากที่โคจร วิกลคติถอยหลังมาตั้งแต่กลางเดือนมิถุนาจนถึงปลายเดือนตุลามาแล้วนะคะ ส่งผลให้ที่ผ่านมานั้นนะ ชาวลัคนาราศีมังกรจะไม่ค่อยเป็นตัวเองบ้าง คาดการเหตุการณ์ต่างๆอาจผิดพลาดได้ง่าย แต่นับจากนี้ไปคือเดือนพฤศจิกายน ชาวลัคนาราศีมังกรจะเริ่มมีทั้งกำลังกายกำลังใจ กลับมาเป็นตัวของตัวเองครั้งหนึ่ง ความคิดความอ่านเริ่มแล่น มีความละเอียดรอบคอบที่ดี คาดการเหตุการณ์ต่างๆได้ค่อนข้างแม่นยำ และไม่พลาดง่ายๆ ท่านจะมุ่งมั่นกับเรื่องของการหาเงิน หาทอง สร้างรายได้ ไม่ยอมปล่อยเวลาให้เสียเปล่า ทุกวินาทีของท่านต้องเป็นเงินเป็นทอง ทำให้สิ่งที่ท่านได้คิดได้ลงมือทำจะประสบความสำเร็จได้ไม่ยาก ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นนะคะ เป็นปกติแล้วเป็นนักสู้อึดถึกทน โดยมากจะประสบความสำเร็จได้ด้วยการที่ตัวท่านเองนี่แหละ พึ่งพาตัวเอง ไม่ชอบพึ่งพาใคร ไม่ชอบขอความช่วยเหลือจากใครหากไม่จำเป็น ประกอบกับช่วงนี้นะ ชาวลัคนาราศีมังกรอาจมีการได้เดินทางบ่อย อยู่ไม่ติดที่ ซึ่งส่งผลดีกับท่านที่ทำมาหากิน ประเภทที่ต้องมีการเดินทาง เดลิเวอรี่ อยู่ต่างถิ่นต่างแดน ต่างประเทศยิ่งดี ทำการค้าการขายต่างถิ่นต่างแดน ออนไลน์ ธุรกิจซื้อมาขายไป ดาวพระศุกร์ที่โคจร อยู่ในมุมมรณะ ตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 3 พฤศจิกายน ประกอบกับดาวพระเกตที่โคจรอยู่ในมุมอริ ตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 4 พฤศจิกายนนี้ ทำให้ชาวลัคนาราศีมังกร ต้องระวังอุบัติเหตุที่เกิดจากการทำงาน ฟืนไฟ ความร้อน รวมถึงบุตรหลานบริวารของท่านอาจเจ็บไข้ไม่สบายได้ง่าย แต่พอหลังจากวันที่ 3 พฤศจิกายน ดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าภพสุภะโดยโคจรได้ตำแหน่งนิจตามมาด้วยวันที่ 4 พฤศจิกายน ดาวพระเกตุจะโคจรเข้าภพปุตตะทำให้ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมังกรจะมีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์ บุตรหลานบริวารของท่านจะนำความเจริญรุ่งเรืองมาให้ท่านมาช่วยเกื้อกูลท่าน ระยะนี้ชาวลัคนาราศีมังกรก็ยังคงต้องระวังนะคะ อุบัติเหตุจากการขับรถขับลา ท่านใด ทำงานอยู่กับพวกของแหลมของมีคม โลหะต่างๆ เครื่องจักรเครื่องยนต์กลไกต่างๆ ต้องใช้ความระมัดระวังให้มาก และระวังภัยทางอากาศอาจเป็นภูมิแพ้เป็นหวัดได้ง่าย ดาวพระพฤหัสบดีนะคะ ที่โคจรอยู่ในภพพันธุ โดยโคจรได้ตำแหน่งราชาโชค แม้ว่าจะโคจรวิกลคติ ถอยหลังพักองศา แต่ก็ได้เกณฑ์ที่ดีคือปทุมเกณฑ์ ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมังกรนั้น จะได้รับผลดีเกี่ยวกับพวกอสังหาริมทรัพย์ บ้าน รถ ที่ดิน ยวดยานพาหนะ อาจอยู่ในช่วงของการปรับปรุง ซ่อมแซมต่อเติม รีโนเวทให้ดีขึ้น อาจได้ที่ได้ทางในการทำมาหากิน ได้รับความช่วยเหลือเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพนับถือ หรือผู้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆ ได้ติดต่อไปมาหาสู่ท่าน หรือญาติพี่น้อง คุณพ่อคุณแม่ แถมคนในสังคมของท่านที่มีตำแหน่งอาจอยู่ไกลกัน ใกล้การช่วยเหลือเกื้อกูลท่านค่อนข้างดี อาจจะคอยหนุนหลังท่านอยู่คอยช่วยเหลือท่านแบบไม่ออกหน้า การติดต่อพูดคุยเจรจาใดๆนะคะ ท่านจะได้รับผลดีมีความสำเร็จและมีความราบรื่น ดาวพระมฤตยูที่โคจรร่วมกับดาวพระเกตุทำให้ท่านใดที่กำลังอยู่ในสภาวะการตั้งครรภ์อยากให้ท่านปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด ส่วนท่านใดที่ยังไม่มีลูก อยากได้ลูก ก็ลองไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ไกลๆ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ ทางด้านการเงิน ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ดาวการเงินของชาวลัคนาราศีมังกร คือดาวพระราหู ได้โคจรอยู่ในภพสหัสชะ และจะอยู่แบบนี้ไป 18 เดือนเต็ม ทำให้ท่านจะได้รับผลดีเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทอง มีรายได้มาจากการทำงานที่ใช้การติดต่อ พูดคุย เจรจา งานบริการต่างๆ ธุรกิจการค้าการขายการขายความเชื่อ พวกเครื่องรางของขลังก็ได้ ธุรกิจต่างถิ่นแดนไกล ต่างประเทศต่างจังหวัด ตัวแทนนายหน้าพ่อค้าคนกลาง หรือพวกเซลล์นะคะ หรือพวกทำงาน แบบพวกจัดอีเวนต์ทำงานบันเทิงทำงานเกี่ยวกับความสวยความงามก็ถือว่าจะทำให้ท่านมีรายได้เข้ามาในช่วงนี้ หรือท่านใดนะคะทำงานเกี่ยวกับด้านสื่อสารมวลชน ตัวแทนการขายบ้านอสังหารถที่ดิน เหล่านี้ถือว่าถูกโฉลกมาก อาจมีรายได้เข้ามาจากการแนะนำจากเพื่อนฝูง คนที่ท่านสนิทการเข้าสังคม การพบปะพบเจอผู้คนพบปะพบเจอลูกค้าเนี่ยจะให้ผลดีในเรื่องของการเงินด้วย ส่วนท่านใดนะคะที่ทำธุรกิจกงสีทำงานกับญาติพี่น้อง อาจจะมีความวุ่นวาย มีปัญหากัน ผลประโยชน์ไม่ลงตัว โดนเอารัดเอาเปรียบบ้าง ในวันที่ 15 นะคะ พฤศจิกายน ดาวพระอังคารจะโคจรเข้าภพลาภะ โดยโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในวันที่ 17 พฤศจิกายน ดาวพระอาทิตย์ก็จะโคจรเข้าภพลาภะ ทำให้ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมังกร จะเรียกว่าเป็นข่าวดีเลยนะคะ จะทำให้ท่านมีโชคมีลาภเข้ามา อาจไม่ใช่โชคจากการเสี่ยง แต่จะมาจากรูปแบบเงินพิเศษ รายได้พิเศษ ค่าคอมมิชชั่น โชคลาภแบบไม่คาดฝัน เช่น อยู่ดีก็ขายของได้ อยู่ดีลูกค้าที่เคยดีลกันไว้ ก็กลับมาติดต่อท่าน ทำให้ท่านมีรายได้ หรือไม่ก็โชคลาภที่มาจากที่อยู่อาศัย บ้านรถที่ดิน ชาวต่างชาติก็ได้ ท่านใดที่กำลังรอข่าวนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทอง ก็จะมีข่าวดีเข้ามา รายได้ผลตอบแทนที่เคยพลาดโอกาสไปก็จะกลับมาให้ท่านไขว่คว้าครั้งหนึ่ง นอกจากนั้นแล้วนะ ชาวลัคนาราศีมังกรนั้น ก็จะมีโชคมีลาภจากของเก่าที่ดินมรดก หรือการค้าการขายของมือสองบ้านมือสอง หรือรีโนเวทบ้านรถคอนโด ให้กลับมาดูดีแล้วก็ขายได้ ส่วนท่านใดที่กำลังจัดทำเรื่องกู้หนี้ยืมสินรีไฟแนนซ์นะคะ ก็นับว่าเป็นจังหวะที่พอทำได้บ้าง จะขอวงเงิน รอการอนุมัติก็จะมีข่าวดีเข้ามา มีความราบรื่น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ อาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของการสื่อสาร เอกสารต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีการทำข้อตกลงใดๆ ขอให้เคลียร์กันให้ชัด ในวันที่ 24 พฤศจิกายน ดาวพระพุธจากโคจร เข้าภพวินาศ โดยโคจรได้ตำแหน่งประ ช่วงนี้ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมังกร ต้องระวังคำพูด การติดต่อพูดคุยเจรจาใดๆ อาจเกิดการเข้าใจผิดกันได้ ทางด้านการงาน ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะ สภาวะทางด้านการงานของชาวลัคนาราศีมังกร ดูจะได้รับผลดี มีความก้าวหน้าที่ดี ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคปัญหา ให้ท่านต้องคอยแก้ไขจัดการ ก็ไม่ใช่เรื่องหนักเรื่องอะไรที่ท่านทำไม่ได้ ท่านสามารถจัดการได้ แต่อาจจะมีบ้างนะคะ ที่ต้องเจอคน คอยคิดกลั่นแกล้งมีศัตรูในที่ทำงานเจอผู้ใหญ่เจ้ากี้เจ้าการกดดันบ้างบางท่านอาจได้เดินทางด้วยนะเกี่ยวกับเรื่องของการงานอาจได้ไปดูงานต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศต่างจังหวัดบางท่านก็อาจจะไปศึกษาต่อเพื่อเพิ่มประสบการณ์ความรู้ในด้านการงานหรือไปอาวุธเพื่อปรับตำแหน่งได้ท่านใดที่ว่างงานจังหวะนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีที่ท่านจะต้องรีบติดต่อยื่นใบสมัครงานได้เลยนะคะส่วนท่านใดที่รองานอยู่อาจจะมีข่าวดีเข้ามาด้วยและที่สำคัญนะคะชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านอาจจะมีงานจ็อบพิเศษระยะสั้นๆเข้ามาให้ท่านได้ทำดูแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีนะการงานของท่านทุกสายอาชีพเนี่ยดูแล้วเป็นไปในทิศทางที่ค่อนข้างมีความก้าวหน้าอย่างค่อยเป็นค่อยไปทางด้านความรักนะคะคนโสดอาจได้มีการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่หรือมีการได้เริ่มดูใจศึกษากันความรักดูเป็นไปในทิศทางที่ค่อนข้างดีอาจจะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศหรือมาจากสื่อโซเชียลออนไลน์บางท่านก็อยู่ไกลกันส่วนคนที่มีคู่ครองแล้วก็ happy นะคะต่างคนต่างให้การช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันและความเข้าใจซึ่งกันและกันค่อนข้างดีด้วยแต่ท่านใดที่กำลังอยู่ในสภาวะการตั้งครรภ์นะจ๊ะต้องเตือนนิดนึงนะท่านต้องดูแลตัวเองอย่างใกล้ชิดอย่างเคร่งครัดปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์นะคะส่วนท่านใดยังไม่มีลูกเนี่ยก็อาจจะไปขอพรนะคะในช่วงนี้ดูก็อาจจะมีความสำเร็จมีการได้ลูกกลับมาก็ได้อาจารย์ต้องขอขอบคุณนะคะทุกกำลังใจไม่ว่าจะเป็นการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะฝากติดตามคลิปต่อๆไปของอาจารย์ด้วยนะคะและหากอาจารย์ผิดพลาดพลั้งประการใดไปก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะสวัสดีค่ะ